สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำที่ดินมีโฉนดนะคะทุกท่าน เนื้อที่ในแปลงนี้นะคะมี 9 ไร่ค่ะ ออกโฉนดแล้ว 5 ไร่นะคะ ราคาเหมาๆยกแปลงเลยนะคะทุกท่าน 2,700,000 บาทค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีประปานะคะ สวนเป็นที่เดียวนะคะ รวมกัน 9 ไร่นะคะ แต่ออกโฉนดเพียง 5 ไร่เท่านั้นนะคะทุกท่าน และมีด้านหลังนะคะที่ยังไม่ได้ออกโฉนดประมาณ 4 ไร่นะคะ รวมแล้วก็คือ 9 ไร่เนาะ ภายในแปลงของที่ดินนี้นะคะ เป็นสวนค่ะ มีสวนผลไม้ต่างๆนะคะ มีต้นลำไยมะม่วงพร้อมสำหรับการเก็บผลผลิตเก็บเกี่ยวกันได้เลยนะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับการสร้างบ้านค่ะ ถนนเป็นคอนกรีตนะคะ ผ่านหน้าแปลงที่ดินนะคะ มีน้ำมีไฟพร้อมเลยนะคะปลูกสร้างได้เลยนะคะทุกท่านไม่ว่าจะทำเป็นบ้านพักหรือว่าทำเป็นสวนเกษตรนะคะ เรียกกันได้ว่าบรรยากาศดีเนื้อที่กว้างนะคะ ราคา 2,700,000 บาท ยกแปลง 9 ไร่นะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่ บ้านห้วยกาน ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนค่ะ ท่านใดที่สนใจที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูล และนัดชมแปลงได้นะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายที่ดินแปลงนี้โดยตรงเลยนะคะ ทุกท่าน JK โนเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของที่ดินเราไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ใส่รายละเอียดต่างๆนะคะ เกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาเบอร์ติดต่อพร้อมกับรายละเอียดนะคะ ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้ทุกท่านที่สนใจได้เข้าไปอ่านไปรับชมการประกอบการตัดสินใจนะคะ รวมถึงช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงเพื่อนัดชมแปลงด้วยค่ะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ